เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ ผมเล่นเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับ ผมวันนี้นะครับผมนี่มีพี่สาวนะครับ ผมเอาข้าวมาให้นะครับ ผมมีอย่างแน่นอนเนาะ
กล้องเค้ก้
โอ
แกงหน่อไม้ไส้เห็ด
ย อยู่ไกลป่านนี้ก็มีแกงหน่อไม้ใส่เห็ด
ต้มแซ่บแล้วก็กะเพรากุ้ง
มาเอาเข้ามาเข้ามา
กะเพรากุ้ง
กระเพรากรุงมาได้กินกระเพราอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาบาริน
อันนี้ต้มแซ่บเนื้อ
นี่ยังนี่ อันนี้ต้มแซ่บเนื้อปาดมีหอดเนื้อหอดยัง อันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ ปาดดูสิคือดีแท้ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับนี่ ทางแพงของวาโยนะครับ ผมที่ชื่ออะไรนะครับ
เฟครับ
ชื่อเฟสนะครับ ผมมาอยู่โดนหรือเปล่าครับ
ปีกว่าแล้ว
เนี่ยมาอยู่ปีกว่าบริการไทยได้เทียมครับ
บอติดผู้ซ้ายอยู่นี่
โอ้ย ครับผมขอบพระคุณพี่เฟสนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมเดี๋ยวเอาเขามาให้นะครับ ผมไม่จะเนี่ยเสียบได้นี่ แนวมักได้มันเห็นคลิปมักกินอาหารอีสานได้นี่
บอเห็นไอ้อีกคลิปนึงมาเลี้ยงหมูแพ้พวกกะเพราก็เลย ใส่กะเพราให้กรุบๆเลย
โอ้เดี๋ยว นี่จะกะเพราครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเช้าแล้วครับผมตอนนี้เป็นเวลา ตี 5พอดีนะครับ ของประเทศบาห์เรนนะครับ เราก็มากินข้าวนะครับ ผมมาเสร็จงานก็มากินข้าวต่อนะครับ มาร้านหมูกระทะนะครับนี่มีคนเดียวก็อยู่นี่กำลังจะกลับ โรงแรมนะครับ ผมไปนอนครับ เพราะว่าเศร้าแล้ว เพราะว่า เราเล่น ถึงตี 2แล้วก็มากินข้าวต่อจนตอนนี้ถึงตี 5นะครับ โอ้ยน้ำมันอาบอยู่ พรุ่งนี้เราจะแต่งตัวเป็นอาหรับนะครับ รอดูนะครับ รอติดตาม มันสิเป็นจังไดมันสิเห็นแต่หน้าผากบอ เจอกันครับ บ้านเมืองเขาเจ้า แต่ว่าอุตส่าห์เศร้ากันยังฮ้อน อู้มัดแตง มัดแตงผู้ใดกันเนี่ย ตอนนี้ประมาณ36องศาครับฮ้อนที่เรา อุตส่าห์เศร้าไปยังฮ้อน กลับแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ เขามา คนอุดรอยู่ใส่คนอุดรเนาะ